ขณะที่ชาวนาในตำบลดงกลางอำเภอเมืองพิจิตรก็ต้องเร่งสูบน้ำจากคลองชลประทานเข้านาเก็บกักน้ำไว้ใช้รวมทั้งเตรียมเงินสำรองสำหรับซื้อน้ำมันดีเซลไว้อีกพันลิตรก่อนที่ราคาน้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากรัฐบาลจะลดการอุดหนุนราคาในเดือนพฤษภาคม
ไว้เยอะไหม
ตุนไว้ห้าถัง
ห้าถัง กลัวอะไรวันที่หนึ่งเหรอขึ้นเหรอ
ก็กลัวจะขึ้น
อืมแต่ว่าต้องขึ้นแน่เลยนะ
อืมไม่ไหวอ่ะ
อืม
ขึ้นแพง ทำก็ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่แต่ก็อาชีพนี้ก็ต้องทำ
อืม อยากให้เขาช่วยยังไงมา
อืมก็อยากให้ช่วยแหละ มีทางไหนที่จะช่วยเหลือมั่งอ่ะ
อืม อืมตอนนี้เรามองว่าอะไรก็ขึ้นหมดปุ๋ยอะไรก็ขึ้นเหรอ
ใช่ปุ๋ยก็แพง
อืมมันสวนทางกับราคาข้าวเหรอ
เนาะราคาข้าวเราตั้งราคาเองไม่ได้
อืม
น้ำมันดีเซลยังเป็นน้ำมันที่ชาวนาส่วนใหญ่ใช้ในการทำการเกษตรนะคะแต่ว่าอย่างที่รู้ว่าราคาก็เพิ่มสูงขึ้นชาวนาบางส่วนเขาเริ่มหันไปใช้พลังงานทางเลือกกันบ้างแล้วอย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อที่จะลดต้นทุนค่ะ